อันนี้ทุกคน ก็ใส่อันนี้ด้วย ใส่อันนี้ เดี๋ยวผมใช้แล้ว ทำให้ผมมันหอม แล้วก็มันแข็งแรง ทุกคน วันนี้ จะนั่งรถเมล์อีกแล้ว เมื่อวาน ผม เกือบสายทุกคน เพราะว่า ตอนผมอยู่ตรงนู้น รอรถเมล์ รถเมล์เต็ม แล้วก็ มียี่สิบคนที่จะขึ้นรถเมล์ ก็ผม รอ รถเมล์อื่นทุกคน
มันไปเล่นอะไรนะนะ มันจะหกจริงๆด้วยนะ
ครับ
หยองนี่ดื้อนะหยองอะ
หิวข้าวทุกคน
อ่ะ กลับมาจากโรงเรียนเลยก็หิวข้าวเลยบอกแม่มีอะไรกิน แล้วมันต้องรอน้องด้วยอะลูก
ใช่
เออ กินเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะ
ตัว
รอไหวไหมอะ
นี่ ลอง
จกข้าวเหนียวไปก่อนสักปั้นหนึ่งปะนิดนึงเอาข้าวเหนียวนิดนึง
<gasps> ตักหมด
มันสุกแล้วแหละข้าวเหนียวน่ะ ก็ จะทอดหมูวันนี้กินกับข้าวเหนียวเลยทุกคน ตั้งอันนี้นี่หมูที่หมักไว้เป็นสันคอหมูจะหมักทิ้งไว้แล้วก็จะทอดกินกับข้าวเหนียว เสร็จแล้วตรงเนี้ย ที่อเล็กเล่นเนี่ยก็คือจะทำ
จะทำวอฟเฟิลทุกคน
เออแม่จะทำวอฟเฟิลแม่ก็หมักเออแม่ก็ทำแป้งไว้แล้ววอฟเฟิลน่ะ เครื่องเราก็มีนี่ แต่อเล็กน่ะหิวอ้าว
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เออเอา
อร่อยที่สุดทุกคนน้ำจิ้มที่อร่อยที่สุด
ลูก ยังไม่ได้ชิม
แล้วผมรู้
อ้าวเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะทอดหมูก่อนจ้าทุกคน
ครับ
ดู หั่น ชิ้นยาวเลย เปิด เปิด
Åh, det här är så gott, mamma.
ไม่ได้กินนานแล้วหมูทอดกินกับข้าวเหนียว
Ja.
จริงก็หยุมลงไปเลยได้เลยได้ทุกคนแต่ว่าข่อย ใส่เทอละสินจ้ะ
Och det är så gott också.
คือหมักด้วยกระเทียมเนาะทุกคนเออโขลกกระเทียมกับพริกไทยเม็ด หมักด้วยผงปรุงรสนิดนึง ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาล เราแอบใส่น้ำปลาไปนิดนึงจ้ะ ก็ใครชอบรสไหนก็ตามสะดวกจ้ะอันนี้คือ ตอนหมักก็ไม่ได้ชิมด้วย อ่ะประมาณนี้ทุกคนทอดไป ไอ้ไอเนี่ยมันจะทอดสีไม่สวยเท่าไหร่นะทุกคนมันจะออกพอเราทอดแบบไปเรื่อยๆมันก็จะเหมือนสีเนื้อ มันไม่ค่อยน่ากินถ้าเป็นสันนอกอ่ะจะทอดแล้วก็สีสวยแต่ว่าจะ ไม่ค่อยนุ่มสันนอกอันนี้เป็นสันคอหมูจ้ะ
อืม
อืม สันคอหมูก็จะนุ่มทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวเรา
ทาเนยนิดนึง
ทาเนยนิดนึง
ผมเป็นคนที่ชอบวอฟเฟิลทุกคน
แต่แม่ไม่ค่อยได้ทำเนาะ
<laughs> ว่ามันอร่อยมาก
แม่ไม่ค่อยได้ทำเลย
แบบนี้ทุกคน ก็ปิด
ได้ไหม
ได้แล้ว อย่างนี้
เดี๋ยวให้อเล็กทำ
ครับ ไปไหนนิดนึง
ใหญ่เยอะไปลูก ไม่พูดถึงก็อย่าไม่ต้องใส่หมด
Ja. Men nu det går bra, men nu är jag ut.
อีกเฮียนอีกเฮียน
อันนี้ใส่อีกป่ะไหม
ใส่อีกนิดนึงใส่ให้มันหมดนั่นแหละ แต่ว่ามันจะไม่เต็มขนาดนั้นไม่งั้นมันจะล้นออกมาจากพิมพ์
อ๋อ
อืม
นี่
อ่าปิด
ใกล้จะได้ทุกคน
ได้แล้ว
Det luktar så gott, det ser så gott ut. Speciellt de med sånn mann, mann, oh, en i min mun.
แม่ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆยาวๆเลย ทุกคนใกล้จะได้แล้วนี่ อีกนิดนึงถ้าทอดนานไปอีกก็จะแบบ
แข็งแข็ง
แข็งนิดนึงก็ไม่อร่อย
ครับต้องเอานุ่มๆ
เออ เอานุ่มๆนิดนึง ใกล้จะได้แล้วจ้ะ
อย่างงี้
จะเอาแค่นี้เลยเหรอ
แล้วที่นี่ครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ขออีกนิดนึง บอกเอานุ่มๆนะแม่
อืม
ได้เลยจ้ะ
อือหือ
ยกเลย
ยกไปเลย ทุกคน น่ากินมาก
วอฟเฟิลไหมนะยัง
Och den här jag kastar han.
อันนี้หนึ่งกิโลกับอีกหนึ่งร้อยกรัมนะทุกคน
จริงบอ นี่ทุกคน
ปิดไฟ
Men det var, det var lite slem.
วอฟเฟิล
Ska vi öppna den här?
เย็นหมดแล้ว <laughs> มาทุกคนกินข้าว <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทุกคนทำไมแม่ห่อให้แบบนี้
ทุ่งกระปุ่ม
ถุง <laughs> ไม่ใช่ อะไรก็ <laughs> ไม่ใช่
Det var det sa.
ก็ข้าวเหนียว
อะไรก็บอกถุงกระปุง
ห่อ ห่อข้าวเหนียวหมูทอดถุงกระปุงมาจากไหน
ฮอตข้าวเหนียวหมูทอด
เอามาเอาเอาถุงกระปุงมาจากไหน
เอาแกะเดี๋ยว วางวางวางแล้วก็เปิด วางอย่างนี้
Du måste öppna på andra hållet.
อ่ะ
Va? Ska jag bara.
ก็ถูกแล้ว
Ho, ho!
ข้าวเหนียวกี่บาท
เอ่อยี่สิบ
อันนี้ห่อละกี่บาทนะ
Bro!
ห่อละกี่บาท
เอ่อสามสิบ
ห่อละโอ้หาสิบผุนมั้ง
ห้า สิบ
Du behöver det här, bro.
<laughs> อ่ะ
Jag tänkte ge han sås men
Jag kan ta.
วันนี้ห่อใส่กระดาษ ตั้งให้มันโดนจานเลยลูก เออ เออ นี่ของอเล็กกี่บาท
ยี่สิบ
ยี่สิบเอง
ห้า ห้า
โอ้ห้าสิบเหมือนกันนั่นแหละ
Nej, ยี่สิบ
Oh.
กินหมดหมดหรือเปล่า
Maybe.
Nej, Matt, gör det icke. La den stå. La den stå såna det. Varsågod.
Thank you.
อ้าว ข้าวเหนียวหมูทอด
อืม
หยิบเลย Varsågod กินกิน
หยิบเลย
เลยว่าจะให้ลองชิมหมูกับข้าวเหนียวก่อน อย่าเพิ่งใส่น้ำจิ้ม
โอเค Nej, men jag tar det först.
ว่ามันเป็นยังไงรสชาติ ไม่เป็นไรครับแม่ไม่เป็นไร เอา
Jag kan, jag kan göra det nu, mamma.
ว่ามันเป็นยังไง หมูอ่ะ
อืม
Mm.
โอเคไหม เข้ากันดีไหม
Ja.
Oh, yeah.
อืม
Jättegott.
อืม
ชิมกับน้ำจิ้มทุกคน น้ำจิ้ม อืม มันเข้ากันดี
หืมเข้ากันดีกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อือหือ
กินไป จะกินหมดหรือเปล่าข้าวเหนียวเบอเริ่มเลย
กินเหมือนข้าวหิวข้าว
หิวข้าวอ่ะ
I don't know if I eat it because I see what's here.
อืม
คลิปเดวอฟเฟิลพ่อ
อืมเห็นของหวานแล้วไม่อยากกินเขา
อืม
โอ้อร่อยทุกคน
หมูอร่อยดี
Back. Back.
Det var inte stark.
อะไร
Det var inte stark.
อะไรคิดว่า
น้ำจิ้มอ่ะ
อันนี้แซ่บบ่แม่
ลองจิ้มนะ
Då ska vi smaka på น้ำจิ้ม shell.
Jag klarar mig med den här förresten.
Vadå?
Jag klarar mig med den här förresten.
Nej men vi smakar.
Men nu har jag redan tagit.
Ja, okej, då tar jag själv då.
Jag har på nästa.
ลุ้นทุกคนหนึ่งสอง
Åh, väldigt god mamma. อร่อยมาก
เป็นยังไงเนี่ยหยอง
Helt okej mamma. Ja.
รรสชาติเป็นยังไง
อ๋อหนังมะขามเปียกนะ
เออข้าวคั่ว
หนังมะขามเปียกข้าวคั่ว
อือหือมีข้าวคั่ว
Smaka pulver.
อืม
Det ärข้าวคั่ว
Och kan pulver så.
ว่าแซ่บ
น้องบอกมันชิมพงทุกคนผมบอกพงเหมือนเป็นข้าวคั่ว
อืม
ป้องงานหมดครับ
Alltså det var jättegott mamma.
วันนี้ พักเบรกทุกคนโรงแรมผมไปกับเพื่อนไป ไปซื้อข้าวนมทุกคน
Jag började prata om något helt annat.
โอ้ trött på dig.
Mm.
น้ำจิ้มซีฟู้ดมันเผ็ดอ่ะ
Ja.
เผ็ดก็ไม่ต้องจิ้ม
Mm.
มันจะför gott. มาเลยทุกคน
För gott att inte äta.
Ja.
Mm, mm, mm. Mm, mm.
เหมือน เหมือนถ้าแม่กินส้มตำแล้วก็มันเผ็ดแม่ก็อยากกิน แม่ไม่หยุด ทุกคนวันนี้แม่น่ารักมากเพราะว่าแม่ตื่น ตื่นแต่เช้าตื่นก่อนผม แล้วก็แม่ทำขนมปังเอ่อไข่ข้นแล้วก็เบคอนทุกคน แล้วก็ผมขอบคุณครับผมพูดขอบคุณครับแล้วก็ผมกิน ก็ผมคิดว่าน้องอยู่บ้านก็เรียกน้องแล้วก็ไม่มีใครตอบ
อืม
นี่เนี่ยนี่ What is it?
เนี่ยเรียน
เนี่ยเรียน
Ikke er på skole.
หนีเรียน
นี่เรียน Det är därför du inte har lärt något, för du har inte varit i skolan.
Jo.
Mhm. Ja, det går gjortกับ episode โรงเรียนแมทธิวก็เริ่มกับ episode น้องสอน พี่พี่
อืมน้องสอนพี่เรื่องอะไรอ่ะสอนเขาเรื่องอะไรอ่ะ
ทุกอย่าง
เอาอีหลีป่ะ
Kul.
ทุกอย่าง
Ja, fordi hela din uppväxt så har jag lärt dig saker. Så nu måste du lära tillbaka.
กินข้าวเหนียวไปปั่นบักใหญ่มากินของหวานต่อพี่น้องค่ะ
ของหวาน
โอ้ยมันเย็นหมดแล้วอ่ะ
อืม Vi kan lägga det igen.
แม่ชอบแบบแข็งๆอ่ะ อุ่นๆแข็งๆไม่ เป็นไรกินกินกิน
Jag vet inte så. Also im, but maybe I can eat one.
Vem ska börja?
Jag ska ta fler.
เอากิน สิ
Jag börjar.
รอทำไมล่ะ
Ah, jo. Men jag kan ta först. นี่ทุกคน เราก็ต้องทำแบบนี้ทุกคน ต้อง อย่างนี้เราก็มีชิปดิบ
Men ta lite först.
Jag tror du skulle ge mig.
Jag tror inte det.
นี่ทุกคน
แค่นั้นอะ
Ja, jag tar inte så mycket mamma, för jag jobbar som mamma då.
Oh my god.
อย่างนี้ อืม Gott mamma.
Nu så mycket.
พี่ก็กินแบบนี้ทุกคน กินเหมือนพิซซ่า
อืมกินไป
Alessandra, can I skicka lite whipped cream?
Nej. Nej. กินแบบนี้เหมือนแพนเค้กเลย
อืมกินไป
But no one used this one?
Jag har aldrig sett någon varit så fokuserad när man ska lägga på whipped cream.
อร่อยไหมไม่ไม่ไม่ตอนทำแป้งอ่ะไม่ได้ชิมว่าว่ามันรสชาติยังไงเพราะว่า เออไม่ได้ทำนานแล้วก็ตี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 แป้งไม่รู้ครบสูตรหรือเปล่า
Mm-hmm.
ไม่
Jag älskar våfflor.
Mm.
เหรอวาฟเฟิลอร่อยกว่าเหรอ
Mm.
อืม หลายชิ้นอยู่ทุกคนนี่
Ja, men han är en och nittiotre mamma.
อ้าวอันนี้ number สาม
Han väger sjuttio kilo.
เน็ตเอ่อ เอ็น โอ nittiotre
Det är lång.
เกือบสองเมตรอ่ะ
En och nittiotre.
เขาสูงเกือบสองเมตรอ่ะ
Ja, men jag är typ snart det.
เขาเขาเขาหนักเท่าไหร่
trettio.
เจ็ดสิบ น่าจะสักแปดสิบโอเค
Mm.
เขาจะเนาะ
อืม
มันมัน
แล้วก็หนึ่งเพื่อนหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
อืม
สูงบ่อยเลย
อืม
ทำไมไม่ถือสั้น
ทำไมแมทธิวสั้น ดูนี่ เออ
Just det.
เออ
เขาหนึ่งร้อยร้อย
ดูนี่ แล้วผู้หญิงผู้หญิงว่าแม่แม่สูงร้อย
แม่สูง
แม่สูงร้อยหกสิบห้าถือว่าเกณฑ์ปานกลางของของของผู้หญิงทั่วไปนะ
อืม
อันเนี้ย ถ้าถามว่า ทำไมผมถึงไม่สูงเนี่ย ดี เอ็น เอ อืม ก็เล็กไอ้แมทธิวสูงเท่าไหร่ไปวัดวันนี้สูงเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดน้ำหนักเท่าไหร่
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดโอเคก็ ก็โอเคอเล็กได้วัดอีกหรือเปล่าส่วนสูงยังไม่ได้วัดน้ำ หนัก
Han måste vara en åttio. Han kan inte vara längre.
ต้อง
Han kan inte vara längre.
ต้องต้องวัดส่วนสูงดูน้ำหนักหน่อยนะ ที่โรงเรียนน่ะอืม นั่นแหละทุกคน
นี่ number สาม
เพราะอะไรกินสามชิ้นพี่น้องจ้า
Förvånar inte mig då.
อันนี้เหลือสองชิ้นทุกคน แหละ <laughs> ให้หัวใจท่านผู้ชม หัวใจ <laughs> เลยจ้าฝากคลิปไว้สำเนียจ้าทุกท่านผู้ชม พอกันไหมในคลิปวิดีโอหน้าข้าวเหนียวหมูทอดเป็นไง
แซ่บเลย
อร่อยไหม โอ้อร่อยมากกินเมิดเลยพี่น้องค่ะพอกันไหมจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
ผมครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย